เย โอเย โอโอเย โอเย โอเย โอโอเย โอเย โอเย ไปชอนเราไปหามามีกันดีกว่า ไปไปไป โอ้อากาศโคตรดีเลย กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชอนแข่งกับมามีนะชอน
อาเจ้าอ้วน อาเจ้าอ้วน อยากอยู่กับมามี่ไหม
เอออยากลองเอาไปไหม
เอาไหมล่ะ
ได้ได้หมดอ่ะ เดี๋ยวไปข้างหน้าก่อนไปตรงนู้นก่อน ชิวชิวชิว เดี๋ยวต่อไปพามาขี่บ่อยๆชอน เนาะจนกว่าจะขี่เองได้เนาะชอนเนาะ ได้ You like it ชอน
เดี๋ยวหาห้องน้ำก่อน
ปวดฉี่เหรอ
ใช่
อืม
มันเป็นจักรยานทุกเลนเลยเหรอวะ
ใช่ อืมอืม อืมอืมอืม
มีกิจกรรมใหม่ละ
เออ ยาวๆเลยอย่างเงี้ยเด็กชอบขี่จักรยานอยู่แล้วใช่ไหมชอน ขี่จักรยานชมวิว มีหมาด้วย
ใช่ไม่ต้องเร็วมาก
โอเคครับ พี่เป็นสาย speed ไหม เออ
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 ตอนนี้ไงพี่กิฟก็จะได้แบบว่า
แก๊งจักรยานซ่า กงเก่งกงเก่ง
ทำไมได้ยินเสียงพี่กิฟหอบหอบอ่ะ
นะ แสดงไปเยอะไงแสดงไปเยอะ
ได้สบายมาก หนูใส่กางเกงสบายมาก เออลองเอาบอกไหม ไม่เป็นไรโอเค ไปมามันมันสบายกว่านี้
ไม่เป็นไรหรอกได้อยู่
ได้อยู่
แล้วแต่โอ้ลงเนินแล้วลงเนินแล้ว ปาชอน Let's go
ฝรั่งเดาๆไหม
Let's go ชอนบู บูบูบู
แบบว่าเป็นทรงฝรั่งแบบดู เมื่อกี้มีเด็กคนหนึ่งปั่นผ่านพี่กิฟ
เด็กชุดชมพูใช่ไหม
เออ แล้วพี่กิฟบอกว่าไงรู้ไหม
ว่าอะไร
เออแย่งจักรยานกูอ้วนนี่หว่านะ
วาย